คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นั่นเองนะผมในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนะผมที่อยู่ในซีรีส์ของเรื่องม็อบลอยนั่นเองนะครับนั่นคือ Minegishi นะครับผมเอ่อผมไม่รู้ชื่อเต็มนะใครที่พอรู้เรื่องราวนะครับย่อๆนะครับสักสองบรรทัดรบกวนคอมเมนต์ทีนะครับผมทุกคนครับในเรื่องอันนี้นะฮะคือมันจะอารมณ์เหมือน spoil ผมหน่อยนะคือผมก็เคยตั้งใจนะครับที่จะลองดูม็อบร้อยนะครับแต่ว่าขอลองไปเคลียร์อนิเมะเก่าๆดูให้จบก่อนนะครับพอดีผมเป็นคนไม่ค่อยดูอนิเมะแอคชั่นนะผมชอบดู love comedy แบบอ่าน่ารักวัยเรียนอะไรอย่างงี้นะครับผมเออโอเคก็ว่าช่างมันเรื่องอนิเมะนะครับในวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครนี้นะผมนี่ครับ Minegishi นะครับผมเป็นตัวละครที่ใช้พืชนะครับเท่าที่ผมไป search หาเป็นรูปนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครนี้น่าจะเท่อยู่นะฮะแล้วก็ผมเห็นอยู่ใน trailer ของ All Star ด้วยนะครับที่ปล่อยไปเมื่ออ่าประมาณวันสองวันที่แล้วสามวันดิสามวันที่แล้วนะครับผมทุกคนก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับละกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะโอเคเป็นคลิปคลิปวันแรกนะครับอัดวันแรกก็เลยจะแบบพูดเลิ้นพันๆหน่อยนะฮะก็ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี นะครับมารีวิวด้วยนะฮะคนนี้เลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับพอดีว่าผมไปเจอพอดีในแชทนะครับเขาทักมาว่าเฮ้ยพี่ตัวเนี้ยรีวิวหน่อยไหมคือผมก็เอามารีวิวนะครับแต่ว่าบอกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ไม่มารีวิว ไอ ดี ผมนะครับคือจริงๆอ่ะผมสามารถเอา Emerald ของผมเนี่ยไปสุ่มได้นะครับไปสุ่มได้เลยจริงๆนะแต่ผมขอไม่เอานะครับเนื่องจากว่าผมไปเห็นข้อความข้อความหนึ่งนะครับของใน Discord นะครับ Discord ของ All Star Telo นะครับมันจะเป็น Telo มันจะเป็นเขาเรียกคล้ายๆ community ที่จะเอาแบบว่า dev หรือคนที่มีตัวละครหลายๆตัวเนี่ยมาช่วยกันอัปเดตแบบรวดเร็วอย่างเช่นนะครับเปิดอัปเดตไปประมาณสิบนาทีปุ๊บจะมีตัวใหม่เนี่ยลงแบบเร็วมากนะครับเร็วมากแบบว่ารายละเอียดดีไม่ดีอะไรไงผมไปเจอตัวนี้มาครับเขาบอกว่าตัวละครนี้ค่อนข้างเปลืองนะครับถ้าเราจะสุ่มมานะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่ามันจะเปลืองจริงหรือเปล่านะครับเท่าที่ไปอ่านมาเขาบอกว่าไม่ค่อยดีแต่เอาเป็นว่าเราต้องลองดูนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีใครที่กำลังจะคิดสุ่มตัวนี้ครับหยุดก่อนนะครับรอดูวิดีโอนี้ถ้ามันดีเดี๋ยวผมจะบอกถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมจะบอกนะครับทุกคนโอเคสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ฝากกดไลค์คนละทีกันด้วยนะครับให้ได้ สามพัน ไลค์นะครับทุกคนตัวละครหกดาวตัวต่อไปนะครับผมก็จะค่อยๆทยอยมารีวิวนะครับทุกคนมันจะมีหลายตัวมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรเมียของนั่นน่ะเมียของนารูโตะอ่ะเออนะเมียนารูโตะชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะผมลืมไปแล้ว ฮินาตะอ่าแล้วก็จะเป็นบรูควันพีซนะฮะแล้วจะมีเขาเรียกไอสายฟ้าจากโบคุโนโบคุโนอะคาเดเมียนะครับไอเรื่องอะไรวะอ่า My Hero เออ My Hero Academia นะครับทุกคนก็จะมีไอตัวสายฟ้าที่ช็อตละเออนะแล้วก็จะมีตัว บาโทโรมิโอนะครับผมเรื่องวันพีซเหมือนกันอันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับอินุยาชาด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะคือผมเนี่ยจะพยายามลงคลิปให้เร็วที่สุดนะครับเนื่องจากว่าผมจะต้องทำคลิปสรุปอัปเดตแล้วก็รีวิวตัวละครต่างๆนานาให้ครบเลยนะครับแหมรถแรงจริงๆครับข้างหลังขออภัยด้วยนะฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับฟาร์มเงินสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตัดคลิป โอเคผมทุกคนครับผมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับว่าระยะเท่าไหร่ base เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับที่ผมได้มานะครับคือเลเวลหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นธาตุสีเขียวนะครับเนี่ยสีเนี่ยนะฮะก็มันจะไว้ใช้ใน story ของ World สองนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับเวลผมหนึ่งใช่ไหมที่ผมมีคือเวลหนึ่งนะครับ base damage อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับระยะ สามสิบ ห้าจุดหนึ่ง วิโจมตีหนึ่งทีนะครับผมทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดเอฟเฟกต์ก่อนดีกว่านะครับก็ตอนนี้ผมย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะโอเคเดี๋ยวมารอดูกันครับแอนิเมชันจะนี่ไงต้นไม้ผมจำได้ครับอยู่ในอยู่ใน trailer ครับคืออันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นพลังจิตหรือเปล่านะฮะก็เนี่ยครับผมด้วยครับ แอนิเมชัน การเอาต้นไม้ไปฟาด แต่คือผมบอกเลยว่าวง Circle เอ โอ อี นี่คือกว้างมากนะครับทุกคน อ่ะคือฝรั่งบอกว่าไม่ดีใช่ไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวรอดูกันจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ตรงนี้แหละมันเริ่มจากตรงนี้แหละ นะฮะอ่ะดูตรงนี้นะครับ Circle เอ โอ อี โอวงนี้ถามว่าดีไหมวงนี้ถือว่าโอเคครับโอเคอยู่นะเพราะว่ามันทดแทนด้วยตรงนี้นะครับเป็น Circle แล้วก็คือตีเร็วอยู่นะครับถือว่าใช้ได้ครับถ้าตัวนี้มันเวลตันนะคือใช้เงินแค่ห้าร้อยนะครับในการวางมันจะอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย นะครับตี สองพันเก้าร้อย เนี่ยกว่าๆประมาณ สามพัน แหละนะครับเพราะว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ที่มันบวกไปใน หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะก็ถือว่าแรง โอ พี อยู่นะครับรออัพเลยดีกว่าอัพขั้นหนึ่งครับใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ damage เพิ่ม สองพัน นะฮะอัพเลยครับ อัพทั้งหมดประมาณหกขั้นนะครับทุกคนนี่นะฮะหกขั้นก็ผมคิดว่านะทุกคนฟังฟังผมนะหลังจากนี้นะครับใครที่เข้ามา World สองนะครับเราจำเป็นต้องใช้ตัวที่มีสถานะอะไรพวกนี้นะคือไอสถานะพวกนี้คือเท่าที่ผมไปอ่านมานะครับมันจะทำให้ตีตัวที่ชนะธาตุหรือแพ้ธาตุอะไรเงี้ยมันมันจะ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะผ่าน story ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาตัวหกดาวปกติของเราที่ที่อยู่ใน World หนึ่งมาเล่นเนี่ยมันจะแปลกๆตรงนิดนิดหนึ่งตรงที่ว่า damage มันจะไม่สุดนะครับมันจะเล่นยากนะครับแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับทุกคนหลังจากนี้หกดาวของ World สองจะมีผลมากนะครับโอเคเรามาอัพเลยนะครับใช้เงิน หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผมระยะไม่เพิ่มนะครับระยะเวลาไม่เพิ่ม damage เพิ่ม สองพันห้าร้อย ครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมทุกคน ห้าพัน นะครับแล้วก็อัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับระยะเพิ่ม สามสิบ damage เพิ่ม สามพัน นะครับแล้วก็ชื่อว่า Paintball นะครับโอเคเราดูท่านี้ก่อนนะครับ เป็นการอันนี้ถือสมุดนี่คือเป็นถือสมุดพืชพันธุ์หรือเปล่า คือมันมีสมุดที่ทำให้โจมตีเรียกต้นไม้โจมเรียกต้นไม้โจมตีได้ด้วยเหรอ อันนี้จะน่าจะเป็นแบบคนรักพันไม้โอเคเราอัพเลยครับใช้หนึ่งเงินใช้เงิน หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับนะระยะเพิ่ม สามสิบ damage เพิ่ม สามพัน สามพัน ครับไป ปุ๊บปะปุ๊บปะโอ้โหโอเควงกว้างขึ้นมานิดหนึ่งนะครับระยะเวลาก็เท่าเดิม นี่ไงแต่ทำไมมันเป็นธาตุดินน่ะ เป็นการตีที่ เอ่อเอฟเฟกต์ไม่ค่อยตรงนะแต่แอนิเมชันคือใช้ได้ครับ โอเคอันนี้คือการใช้พลังธรรมชาตินะครับนี่สายเขียวเป็นไงล่ะ ฟินฟินเลยฮะ โอเคประมาณนี้กับแอนิเมชันขั้นนี้เดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันขั้นสุดท้ายครับโอเคอัพขั้นที่สี่นะครับใช้เงิน สองพัน นะครับระยะไม่เพิ่มระยะเวลาไม่เพิ่ม damage เพิ่ม สี่พันห้าร้อย อ่านี่ไงอ่าจะมีแอนิเมชันขั้นสุดท้ายด้วยนะครับขั้นสุดท้ายขั้นที่รองสุดท้ายดิเออใช่เพราะมันมีประมาณหกขั้นนะครับขั้นรองสุดท้ายนะครับใช้เงิน สองพัน นะครับ damage เพิ่ม หกพันสองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วเปลี่ยนท่าชื่อว่า Pen Rumble โอเคเป็นโคนนะครับ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสกไม้เหรอหรืออะไรแป๊บนึงขอดูแอนิเมชันต้นไม้ดิ โอเคต้นไม้ไม่มีอะไรครับคือยืนยืนปกติแต่เหมือนจะใช้ ดินมั้งดินแล้วมาระเบิดปะ ดินดิน ดินแล้วก็มาระเบิดน่าจะระเบิดนะ เออใช่ทุกคนแต่ว่ามันเป็นโจมตีแบบโคนนะครับ นี่ถามว่าดีไหมนะผมบอกเลยว่า ถ้าเอาไปเล่น story ผมคิดว่าดีนะเออผมคิดว่าดีนะ damage ก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าผมอัพขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงิน สองพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่ม เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับอัพเลยโอเคอันนี้คือตันนะ damage จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมเราจะทำการ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับบวกไปเลยครับผม เรามาดูกัน damage อยู่ที่เท่าไหร่ damage อยู่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าจุดหนึ่ง วิโจมตีหนึ่งทีนะครับไม่ตีแอร์นะครับทุกคนระยะหกสิบเป็นเป็นโคน เอ แอล อี นะครับนี่ดีอยู่นะดีอยู่ อ่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับมันเล่นได้นะครับทุกคนมันเล่นได้มันได้ถ้าสุ่มมาเนี่ยก็ถือว่าเอาจริงๆนะมันเล่นในโลกสองได้นะครับแต่ว่าไปเล่นโลกหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมี มีตัวที่ดีกว่านี้นะครับตัวนี้อัพเงินใช้ อัพเนี่ยใช้เงินแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะ บวกกับวางด้วยประมาณหมื่นประมาณหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งพันประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนี้แอนิเมชันก็ดีครับ แต่ขั้นสุดท้ายนี่แปลกๆหน่อยนะแต่ว่าผมผมชอบขั้นแรกมาก ขั้นแรกคือเท่นะครับเป็นเป็นเอารากไม้ในโจมตี นะโอเคถือว่าดีอยู่ และนี่ก็คืออ่ามันชื่อว่าอะไรวะลืมชื่ออีกแล้วชื่อมันอ่านยากนะมันชื่อว่าอะไรมิ Minegishi นะครับ เออ Minegishi ไม่เคยดูนะไม่เคยดูม็อบไซโคมาก่อนเดี๋ยวต้องไปนั่งดูแหละเพราะว่า มันน่าจะสนุกครับมันเป็นแบบผู้ใช้พลังแล้วผมอยากรู้ว่าพระเอกมันจะเก่งขนาดไหนเชียวคือตัวมันเหมือนแบบวันพันแมนมากๆเลยทุกคน ผมอยากรู้ว่ามันตัวมันจะเก่งขนาดไหนเชียวเนี่ยครับต้นคือ ต้นไม้มันเยอะไปอ่ะผมว่า มันจะเยอะไปทำไมวะถามจริงๆแล้วมันก็วางแบบชิดกันได้ไหมเอ้ยวางได้นี่หว่าได้ปะ วางน่าจะได้อยู่โอเคเดี๋ยว buff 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 เลยดีกว่า ผมนึกว่ามันจะเป็น full เอ แอล อี แล้วเนี่ยไม่มี skill นะโอเคไม่มี skill รอดูครับ รอดูครับรอดูครับ บัฟ ซาซาเกโอ damage อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น นะครับผม ถ้ามันตีแอร์ด้วยมันจะดีมากเลยนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะตีเลือดไหลหรือเปล่า ใครพอรู้คอมเมนต์ทีครับว่าเลือดไหลหรือเปล่าเฮ้ยผมผมรู้ว่าผมรู้วิธีแล้วผมรู้วิธีแล้ว เอามันขายมันออกก่อนนะครับขออนุญาตขายมันออกก่อน ผมจะลองเอาตัวเล็กวางวางก่อน ถ้ามันไม่เลือดไหลก็ ไม่น่าเลือดไหลเนาะผมคิดว่าต้นไม้ไม่น่ากัดจนเลือดไหลถ้ามันมีติดพิษก็ดีนะ โอเคไม่มีนะ เปลี่ยนเป็นท่าสองล่ะโอเคเลือดไม่ไหลนะ ตัวไม่มีเลือดไหลนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครนี้นะฮะ ใครที่คิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผมตัวละครนี้นะฮะอย่าลืมนะครับคอมเมนต์สัก สองบรรทัดนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าคร่าวๆกับตัวละครนี้นะครับอย่า spoil แล้วกันไม่ไม่ spoil พอนะ spoil ผมไม่แบนนะครับทุกคนแต่ว่า ผมอาจจะไม่ดู <laughs> ถ้าคุณ spoil โอเคแล้วผมก็โอเคขอบคุณน้องอีกครั้งนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี นี้มารีวิวนะครับผมในวิดีโอนี้ก็ผมให้คะแนนอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบนะครับผมสำหรับลง story นะครับเพราะว่าตัวค่าอัพอะไรพวกนี้มันมันถูกมากนะครับใช้เงินแค่ หมื่น ก็ได้หนึ่งตัวแล้วนะครับตัวละครนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ย damage อยู่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับตอนอัพตันนะครับทุกคนก็ถือว่าใช้ได้อยู่ไม่ได้แย่มากนะครับสุ่มไว้ก็ได้ไม่สุ่มก็ไปตู้อื่นนะครับแต่ผมแนะนำจริงๆครับไออูริวนะครับผมอูริวหนึ่งตัวแล้วอูริวแล้วก็เอเนลนะครับผมตัวสุดท้ายคือรีวายสามตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะสุดๆแล้วในอัปเดตนี้นะครับแต่ยังไงก็ตามครับตัวฟรีในกล่องสามคริสต์มาสโกงที่สุดณปัจจุบันคือ meta สุดๆสุดจริงๆตัวนี้คือตีแอร์ด้วยระยะกว้างด้วย damage โคตรเวอร์นะครับผมตีเร็วด้วยนะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าน่าจะเป็นห้าดาวแล้วแหละนะครับผมอยากเป็นอยากให้ผมรีวิวห้าดาวอะไรก็นะครับคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมานั่งอ่านก่อนไปอัดคลิปห้าดาวแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ